กันที่บ้านเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับในพื้นที่ภาคใต้เหตุร้ายต่างๆยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ก็เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทหารพรานนะครับที่ถูกลอบวางระเบิดที่บ้านแกะรอหมู่เจ็ดตำบล
ค่ะ
เกะรอนะครับที่จังหวัดยะลาจนเป็นเหตุให้มีผู้ที่เสียชีวิตด้วยหนึ่งนายนะครับก็คือสิบโทพดุงพงษ์สงอาจินคนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับแล้วก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งนายก็คืออาสาสมัครทหารพรานนพดลมีบุญอายุ ยี่สิบแปด ปีซึ่งจากการสอบสวนตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็พบว่าก่อนเกิดเหตุนั้นสิบโทพดุงพงษ์ได้นำกำลังจำนวนแปดนายไปเดินเท้าลาดตระเวนปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยให้กับคณะครูนะครับและพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุคนร้ายก่อนหน้านี้ได้มีการนำเอาระเบิดแสวงเครื่องอัดถังแก๊สปิกนิกน้ำหนักคาดว่าจะไม่ต่ำกว่า สิบห้า กิโลกรัมนะครับเอาไปฝังเอาไว้ใต้ดินพอนายทหารชุดนี้เดินผ่านมาก็จุดชนวนด้วยระบบโทรศัพท์มือถือจนเกิดระเบิดขึ้น ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าจะเป็นการก่อเหตุของกลุ่มซอฟวันสามะนะครับแกนนำระดับหัวหน้าที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุนั่นเอง